สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ EP ที่เท่าไหร่นะคะคุณหนิง
EP ที่ 4
4 แล้วนะคะ EP แขกรับเชิญสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ มีแขกรับเชิญชื่อว่าอะไรคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อน
ชื่อ
ขออนุญาตเปิดตัวแขกรับเชิญ
เปิดตัวแขกรับเชิญแล้วก็เห็นไหม
พี่โอครับพี่โอ
พี่โอนะคะ เรียนสาขาไหนคะ
คอมครับ
ปีไหนแล้วคะ
ปีสอง
ปีสอง
ปีสองคอมปีสองนะคะ
จะจบแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้ใกล้ละ
จะจบใช่ไหมคะ
ใกล้แล้ว
จบจบจบแล้ว
วันนี้เราก็พาแขกรับเชิญมาเยอะๆเนาะ
พาแขกรับเชิญมาให้ทุกคนรู้จักนะคะ ใครอยากรู้จักพี่โอด้านไหนนะคะ ถามมาได้เลยนะคะ วันนี้เอาพี่โอมาแกงเต็มที่ค่ะ
วันนี้พร้อมแกงแขกรับเชิญนะคะ หรือแขกรับเชิญจะมาแกงเราก็ไม่รู้นะ วันนี้ทำไมมันเป็นเงียบๆหรือมันยังเช้าอยู่ หรือมันเป็นเพราะมันยังเช้าอยู่หรือเปล่า
น่าจะใช่ทันนะพี่
สวัสดีพัชราพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตัวเองนะคะ แล้วเข้าไปดูไหม
นี่ไง
ขออนุญาตเชิญผู้ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เนาะ วันนี้เป็นเงียบๆเป็นเงียบๆมากเลย
เดี๋ยวหมูกับเขามาเซลถามเบิ่งอีกว่าน่า
นี่บอกแล้ว
เงียบสิออกก่อนที่ล่ะ
แขกรับเชิญทำหน้าดีๆหน่อยค่ะ
โอ้ย
ไป ไปเชียงกัน
อะไรจะลงจะเลียวขนาดนั้น
อะไรจะโดนจะเลียวขนาดนั้นนะคะสวัสดีค่ะสองคนนี้พาพร
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เรามีอะไรจะถามแขกรับเชิญดีไหมคะเราจะถามอะไรแขกรับเชิญดีนะ
ถามอะไรดีนะ มีใครอยากถามอะไรแขกรับเชิญไหมคะ
ความรู้สึกแขกรับเชิญใกล้จะจบแล้วดีไหมเรียบเรียงคำก่อน
ความรู้สึกที่โดนพวกเราเชิญมาแบบไม่ทันตั้งตัวดีกว่า
ใช่แบบไม่ทันตั้งตัว
<laughs>
อะไรนะ
ความรู้สึกที่โดนน้องๆชวนมาเป็นแขกรับเชิญเป็นยังไง
ความรู้สึก
ก็ธรรมดา
ก็
โอ
ธรรมดา
ธรรมดา
้ยธรรมดา
ดูนะคะทุกคนแขกรับเชิญเราจะพูดแบบนี้
คนมันเฟี้ยวครับ
ก็ธรรมดา
อ้าวก็ธรรมดาไง
สวัสดี5ล้านคนที่เข้ามาชมในตอนนี้นะคะ มีอะไรจะถามแขกรับเชิญเราไหมนะ เราหรือเปล่าเราสี่คนไหม ใครอีกคนหนึ่งอะ
เออ
วันนี้มันเป็นเงียบๆไหมอ่ะ ทุกคนตื่นหรือยัง
เพื่อนยังไม่ตื่นหรือเปล่า
เออ
มีคนถามเข้ามานะคะว่าพี่โอโสดไหม
พี่โอโสดไหม
โสดโสดโสด
เอา
โสดนะคะ
พี่โอโสดเสมอนะคะ
โสดเสมอเมื่อเธอต้องการนะคะ อะไรดีนะ
จะเอ
จริงไหมนะ เขาบอกว่าจริงไหมนะ จริงหรือเปล่า สวัสดี7ล้านคนที่เข้ามาชมนะคะ
เขาถามว่าจริงไหม
เข้าถามว่าจริงไหม หรือโกหกเด็ก
จริงดิจริงดิ
เอ้
น้อย
เออ
ย
โกหกทำไม โกหกโกหกได้อะไร
โกหกได้ปีโป้กินนะคะ
เออ
โกหกแล้วจะได้ปีโป้กิน
กุสุมากุสุมา
กุสุมาต้องมาแล้วแหละ
กุสุมา มาหรือยังนะตื่นหรือยัง คนสวยของฉัน
และนี้ขอตามเพื่อนๆมาเรียนนะคะ
ตามเพื่อนๆมาเรียนเนาะ ส่งดีกว่า เหมือนเขาส่งเข้าไปเลย
หมู่บ้านตื่น
หมูประทันตื่นได้นี่ ออมสินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะออมสิน ตื่นหรือยัง ทำไมของนี้ขึ้น4ของเขาขึ้น7แล้วทำไมของเขาขึ้น7แล้วของนี้สวัสดีค่ะกุสุมามีอะไรจะถามไหมคะ กุสุมามีอะไรจะถามไหมคะถามมาได้เลยเนาะ หรือจะให้พี่โอเต้นโชว์
ร้องเพลงดีกว่าร้องเพลงดีกว่า
อย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยอย่าเลย
พี่โอชอบร้องเพลงนะทุกคน
เสียงเพี้ยนเสียงเพี้ยนอย่าเลย
เขาให้เสียงพอหรือเปล่า สวัสดีค่ะ9ล้านคนนะคะถ้าสมมุติว่า
9 ล้านคน
ครบ 10ล้านคนน่าจะให้พี่โอร้องเพลงให้ฟัง
อย่าเลย
แข
แขกรับ
อย่าเลย
กรับเชิญน่ารัก
เชิญ เขาบอกว่าพี่โอน่ารัก
อย่าเลยขอบคุณครับ
เออ
ครับ คุณสุมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสุภร
สวัสดีค่ะสุภรัตน์ทอังคำบุตรยังไม่พร้อมเปิดสำนักนะคะช่วงนี้ปิดสำนักอย่างอวสานไม่มีวันเปิด
ตน์ ปรึกษาเรื่องความรักขอเป็นรอบหน้านะคะ
ใช่ อ๋อ
เข้าอีเน่
ถามกันเองได้เลยเหรอ
เอามีใครถามไหม
เขาว่าอย่างนี้
คอยแน่
ใช่
คืออะไร
แขกรับเชิญรู้สึก
อะไรหรอ
คืออะไรอ่ะ
ยังไงคะที่เรียน
เรียน
อยู่วิทยาลัย
ใคร
เรียน
กิตติพร
อ๋อเดี๋ยวลืมถามก่อน
เพื่อนพี่โอเหรอ
ใคร
น่ารักค่ะ
ไม่ไม่ใช่
น่ารัก น่ารักค่ะ
พี่โอเรียนสาขาอะไรคะ
คอมครับ
คอม
คอมธุรกิจ
นี่เรียนยากไหมหรือยังไง
ก็ยากนะ
คือน้องการตลาดไงการตลาดรู้เลยก็อยากรู้
เพราะว่าพี่ เรียนยากวิชาเพราะพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
เอามันจริงหรือเปล่า
พี่ไม่ตั้งใจหรือเปล่า
เอ้ย
พี่ต้องตั้งใจนะ น่ารักค่ะมันมา สวยจังเลย
อะไรอ่ะน่ารัก
เอา10ล้านคนแล้วพี่โอต้องร้องเพลงแล้วแหละ
อย่าเลย
เอาช้างช้างช้างก็ได้บ้า
เอ้ยช้างก็ไม่เป็น
เฮ้ยแสดงว่ากิตติพรรู้จักกับกุสุมาสิ
กุสุมา
เอ้ย
ใครอยากจีบแขกรับเชิญเราจีบได้เลยนะคะ
เดี๋ยวตอนท้ายเราจะได้แขกรับเชิญของเรานะคะเปิดวาร์ปนะคะ
หลังไมค์เนาะ
อย่าเลย
อย่าเลยคนวะ
เอา
เอา
เปิดบ้าน
ทำไมอย่าเลยบ่อยจัง สวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามาดูมีคำถามอะไรถามแขกรับเชิญเราได้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะ อ่านให้แขกรับเชิญเราฟังเนาะ
แล้วก็สู้ก็ฟัง
เฟิร์น แขกรับเฟิร์น ยังก็สิบอกว่าศาสตร์
พี่ไผ่เงียบสงสัยพี่ไผ่ยังร้องเพลง
มีเฟซอยู่ค่ะเขาบอกว่ามีเฟซพี่อยู่เขาเลยไม่ขอ
อุ๊ยแรง
โอ้ย
อะไรนะ พี่ไผ่มีคำถามถามแขกรับเชิญไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรสงสัยครับ
ไม่มี
ทำไมไม่ถามแขกรับเชิญว่าแขกรับเชิญใช้อะไรทำไมหล่อทำไมน่ารักทำไมหน้าเนียนโอ้ถามไปสิ
เออใช้อะไร <laughs>
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วพี่โอดูแลผิวยังไงอะ
ก็
อืม
อย่าตากแดดแค่นั้นเอง
อย่าตากแดดนะคะ
อุ๊ยเขาบอกว่าพี่โอเริ่มเจ้าชู้ยังคะกิตติพร
เอา
แทงสาร
อะไร
อ่ะมีประเด็น
เอา มีประเด็นเด้ออะไรนี่
ไม่ใช่
อะไรยังไง
สวัสดีพี่ต่อมนะคะ
สวัสดีเจ้าค่ะ
ดีค่ะคิดถึงพี่ต่อม
สวัสดีท่านนายก
คิดถึงนายกนะคะ
ตอนไหนจะได้กินส้มตำเนาะ
ตอนไหนจะได้กิน ทอดไก่
ทอดไก่
ทอดไก่ส้มตำ
ซี่โครง
สี่โครงไก่
ซี่โครงไก่ สวัสดี12คนนะคะที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะคะถ้ามีคำถามอะไรถามพวกเรามาได้เลยนะคะ รู้สึกว่านะคะเยอะไปไหม14คนแล้วอะไรงง มาดูอะไรกัน
มาดูความน่ารักของพี่โอวันนี้นะคะ
มาดู
เอาพี่โอมา
ใช่คือบัวขาวติดกิฟมานะคะทุกคนแล้วก็ดับไปเลยงงไหมล่ะ
นั่งอยู่เฉย
ติดกิฟมาซะเยเวอร์วังพอแขกรับเชิญมา ก็ดับ
ดีเด้อมุ้ยไผหนามันเฮา เฮายังยืนหนึ่งอยู่
ใช่รู้สึกว่าเรานั่งข้างแขกรับเชิญแล้วเราสีผิวเราก็จะดับไปครึ่งหนึ่งนะคะเราจะมีความเลยกลาง อะไรเอ่ย ทำไม มันไม่ขึ้น
Thank you ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนมีคำถามอีกไหมคะถามมาได้เลยนะคะ
พี่โอยังไม่
พี่โอมาเรียนได้แล้วค่ะ
เพื่อนตามหรือ
ใครเหรอ
เพื่อนตามหรือเปล่า
เปล่า
วีรชัยทำไมไม่เข้า
ใช่ไหม
อุ้ย
เรียน
ขออนุญาตเพื่อน
เพื่อนพี่อะ
ใช่แล้ว
ขอตัวแป๊บนึงนะคะ
พี่โอด้วยนะคะ ขอตัวแป๊บหนึ่งนะคะ
ลาคุณแม่ให้ก่อนนะคะ
พี่
วีรชัยทำไมไม่มาเข้าเรียนนะคะ พี่โอทำไมไม่ไปเข้าเรียนโดนตามแล้วจ้า
ล่าสุดโดนตามแล้ว
ขออนุญาต
ใจเย็นเดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไป
นะ
ขอยืมตัวแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดี16คนที่เข้ามาดูนะคะ รู้สึกเงียบไปไหม
เงียบ
เงียบ ร้องเพลงหน่อยสิ
พี่เอกมาแล
บัวขาวบัวขาวต้องร้องเพลงแล้วแหละ
้ว
ไม่เอาเราเอาแขกรับเชิญมาเพื่อแกงโดยเฉพาะ
เอกมาเรียนแล้วเหรอ
อ้าวพี่เอกยังไม่มาเหรอ
เอา
ทำไมทำกันแบบ
ทำไมพูดแบบนี้
ทำไมถามกันแบบนั้น
นี้
คาบเช้าไม่มา
เขาเช้าไม่มา
คาบเช้าไม่มาเรียนไง
ตีปิงปองไหมพี่เอกตอนเย็น
ทำไม อ่ะ ก็จะมีเสียงนกเพิ่มอรรถรสในการรับชม
รู้ว่าพญานกอยู่ตรงนี้
ใช่ ก็ว่าแหละ นกไม่ได้บินแค่อยู่บนฟ้า <laughs> ก็ไปเกาะอยู่บนต้นไม้
ชอบแขกรับเชิญค่ะ
วี
ยังไงคะพี่โอ
ยังไง
อะไร
เอ่ย
อ่ะเขาบอกว่าชอบแขกรับเชิญค่ะ
กุสุมาบอกว่าชอบแขกรับเชิญค่ะ
ชอบเดี๋ยวจะลากตัวมา
แล้ว
หัวเราะหัวเราะแบบแห้งๆนะคะ
บ่อยๆนะคะ แห่
อะไรคือแห้งๆ
กับหัวเราะแบบเมื่อกี้อะ
เพื่อนๆมาเรียนยังนะ สวัสดีค่ะทุกคนไปไหนกันหมดแล้ว เอามันกดอันนี้ได้น้ำตี เอาผึ่งรู้
ได้ เอาพัชราพรไปอยู่ตรงไหนมา
บอยชอบพี่โอค่ะอ๋อ
อ๋อ
ก็วันนี้เชิญมาให้โดยเฉพาะไง
เชิญมาให้ปอยโดยเฉพาะทำไมปอยไม่เข้ามาดูไลฟ์สด
เออปอยข้าวโพด
งงงงงงง
เราขอลายเซ็นหน้าสตูได้นะคะ
หรือหลังไมค์ได้นะคะ อะไรเอ่ย เราต้องไปหลบอยู่หลังไมค์ ทำไมมันไม่ขึ้นว่าเราคอยดูระหว่างอะ
เออคนนี้แหละ
อะไร
ถ้าใครขึ้นมาดู
เออคนนี้แหละที่บอกว่าชอบพี่
ไม่เราไม่มองแม่
มันรู้ฟังมันหรอก <laughs> นี่เป็นเสียง
อะไร ทำไมข้างนอกพูดดังจังเลย
อะไรกัน
อะไรนะข้างนอกนะ พี่ไผ่เงียบไปไหม เงียบไปแหละ
เออพี่ไผ่เงียบ
เอ้า ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ
อ้าวเราก็ต้อง
สายคลิปต่อไปพี่ไผ่เห็นหยัง
ใช่
คลิปต่อไปเหรอ
เออ ลงคลิปอะไรไปแล้วบ้าง เขายังไม่ได้ไปดูเลย
ไม่รู้เหมือนกัน มีอะไรก็ทำ
วิวเท่าไหร่แล้วตอนนี้วิวเท่าไหร่แล้วของพี่ไผ่
ก็วิวก็6-7วิวนะคลิปหลังๆไม่ค่อยขยับ
FC ยังไม่รู้หรือเปล่า
ร้องเพลง
พี่ไผ่ไม่ได้โพสให้เขาดูหรือเปล่าว่าลงแล้ว
แต่ว่า
พี่โอพูดภาษาเกาหลีบ้านเกิดตัวเองให้หน่อยค่ะ
บ้านเกิดตัวเอง
เอาสิ พูดภาษาเกาหลีหน่อยค่ะ
อุ้ยเหรอ
อุ้ย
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 ไอ้อุ้ย
พี่อุ้ยพี่อุ้ย
อย่าเลย
ร้องเพลงร้องเพลงเขาบอกณัฐพรบอกว่าหล่อแท้
ร้องเพลง
อุ้ย
รอแท้ เอาชอบผีไพ่กับมาอีหยังสาว
แต่เออสกาย
สกายชอบผีไพ่ผีไพ่
ไผ่น่ารักอะไรอ่ะไผ่น่ารักไม่มีวันหยุดเราจะรักนายนิรันดร
โอ้ย มีแฟนยังคะ
เหนื่อยใจ
ณัฐพรถามพี่โอมีแฟนยังคะ
ถามใคร
ถามพี่โอ
ถามพี่โอ
เอาไม่มี
ไม่มี
ไม่มีนะคะณัฐ
ไม่มี ไม่มีที่แบบ
ก็พี่โอบอกแล้วพี่โอโสด
พร ใช่ค่ะ
ก็บอกแล้วว่าพี่โอสอดตลอดกาล
พี่เรียนอะไรคะ พี่เรียนอะไรคะ
สมพร ภาษาเกาหลีหน่อยพี่โอ
เป็นอะไรกับเกาหลีวะวันนี้
เป็นโอป้า
ทรงผมได้ทรงผมได้พี่โอ
พี่โอเรียนคอมนะคะ
เรียนคอมนะคะทุกคน ก็เลยจะพูดไม่ค่อยเก่งหรือเปล่าหรือ
ไม่หรอกยังไม่ออกลาย
ยังไม่ออกลาย
ไม่มีหรอก
ภาษาเกาหลีหน่อยค่ะพี่โอ
ออกไลน์นะ บอกสวนกลับหน่อยว่าพูดภาษาเขมรให้ฟังหน่อย
อุ๊ย
อุ้ย
<laughs> ทำไมพี่โอพูดภาษา
พี่สมพรพี่โอบอกว่า
ให้พูดภาษาเขมรให้ฟังหน่อยค่ะ เรื่องนี้หนูจะไม่เกี่ยวหนูขอเป็นกลาง
ต้องมาจากกระทะแน่ๆเลยคนนี้
ใช่หนูขอเป็นกลางนะคะเรื่องนี้
นุ่นถามว่าพี่อยู่ปีไหน
พี่อยู่ปีไหน
พี่อยู่ปีสองนะคะ
ปีสองปวสสอง
พี่โอเต้นหน่อยเต้นหน่อย
อย่าเลย
อย่าเลย
อย่าเล
อย่าเลยอย่าเลย
แปลว่าอย่าช้าเต้นเลย
ย
พี่ไผ่เงียบจัง
พี่ไผ่คิดถึงสกายอยู่หรือเปล่านู่นเพราะว่าพี่ไผ่
เออพี่ไหวนั่งคิดถึง
พี่โอเต้น
เงียบ
สกายอยู่
หน่อยค่ะแล้วก็มีอีกคนนึงบอกว่าพี่โอเต้นหน่อยพี่คนนี้ไม่รู้
เออ เบน
ใช่สวัสดี
เอาเพลง
เต้นไม่เด้ง
ค่ะ
มาก่อนเอาเพลงมาก่อน
อาจารย์กายบอก
พอดีเด้งไม่เก่ง
ไอ้ยังนี่ สวัสดี15คนที่เข้ามาดูในตอนนี้นะคะทุกคน
16 ล้านคนแล
16ล้าน้คนแล้ว
ว ฉันเราก็ยังสอง
มาดู พวกเราพูดอะไร
ไม่นางหา
5แชร์แล้วนะทุกคนอ่ะ6แชร์ให้พี่โอเต้น
อย่าเลย
อย่าเลยอีกแล้ว
ใครจะเป็นคนแชร์
ไม่เต้นไม่เต้น
ใช่ค่ะจะเป็นคนแชร์ ดู ทุกคนมีอะไรถามอีกไหมคะถามได้เลยนะคะทุกคนเราพร้อมตอบเสมอเมื่อเธอต้องการเรา มันหาเสียงไหม
หาเสียงนะคะ
Let's go เดี๋ยวให้พี่โอพูดอะไรสักหน่อยไหมพี่โอจะให้พี่โอพูดอะไร
พี่โอจะพูดอะไรไหมคะ
พูดอะไรดี
ให้พี่โอแนะนำน้องๆดีกว่าว่าใครที่จะเลือกเรียนสายอาชีพจะมาเรียน
เออ
คอมธุรกิจเนี่ยพี่โอแนะนำยังไง
อะไรนะ
สมมติว่าน้องจบ
โปรโมทสาขาตัวเอง
ปวช 3แล้วน้องยังเลือกไม่ได้ว่าจะเรียนสาขาไหนพี่โอจะแนะนำพวกน้องยังไง
มันแนะนำไม่ได้อะมันแล้วแต่คนชอบไง
มันแล้วแต่คนชอบนะคะ
อ๋อมันก็แล้วแต่คนชอบนะคะทุกคน
คนเรามันชอบอะไรไม่เหมือนกันไง
แม่เป็นแขกพ่อเป็นอะไรคะ
พี่อุ้ยถามพี่อุ้ยบอกว่า
พ่อเป็น
พี่โอคิดว่าตัวเองกับพี่จงซอกใครหล่อกว่ากันคะ
เด็กเสิร์ฟค่ะ
จงซอก
โอ้ย
จงซอกซอซอออกก็ซอกเลยนะ
ใครหลอกกว่ากันคะ
จงซอกอะไรคือจงซอก รู้จักแต่ไอ้คยังซอก
เออน้องก็ไม่รู้จักนะคะ
ไม่รู้จัก
แล้วพี่โอคิดว่าใครคะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้จักไง
อ๋อ
แต่เขาหล่อกว่าอยู่แล้ว เขาหล่อกว่าพี่อยู่แล้วแหละ
ไม่แน่ไม่แน่
ถ่อมตนแท้
สวัสดีค่ะทุกคน รู้สึกว่าเราจะพูดเก่งไหมพิธีกรพูดเก่งไหมคะคอมเมนต์มาหน่อยค่ะว่าพิธีกรพูดเก่งไหมคะก็เก่งแหละ อยากให้แขกรับเชิญฝากอะไรสักอย่างดีไหมคะ หรือจะให้เปิดวาร์ปยังไม่เปิดหรอกเนาะค่อยเปิดรอบสุดท้ายแล้วจะเปิดวาร์ป
เปิดวา
ไม่ไม่ไม่เปิดไม่เปิดเดินออกไปใครอยากได้ขอเลย
พี่โอ พี่โอไม่น่าต้องเปิดวาร์ปเพราะว่าใครๆก็น่าจะรู้จักพี่โออยู่แล้วนะคะ
ใช่แล้วพี่โอคนดังประจำอาชีวะนะคะทุก
ใช่แล้ว
เพราะว่าพี่โอโสดสุดในอาชีวะอุบล
คน โสดยืนหนึ่งทุกวันนะคะ
ไม่ไม่จริงพัชราพร
เหมือนเอามาแกงอ่ะบอกเลย
เอาพี่โอคุณได้ทุกเรื่องเนาะ
ใช่
เออ
พัชราพรโสดกว่านะคะพี่โอ
หรือว่าใครยังไม่มีเฟซพี่โอนะคะ เดินเดินออกไปนี่ขอเฟซได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะหรือไม่ก็หลังไมค์เนาะ
ลายเซ็นพี่โอก็แจกนะคะ
ตอนนี้คือแฟนคลับพี่โอนี่เต็มหน้าสตูเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็คือถ่ายให้ไม่ดูไม่ได้นะคะร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลงพี่โอต้องสักท่อนแล้วล่ะค่ะ
ร้องไม่เป็น
เป็น
เป็น
ร้องไม่เป็น
เป
เป็น
็น
ไม่เป็น
เอามาทั้งทีแล้วก็ต้องร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
เป็น ขอเพลงข้างรัก
เอาท่อนหนึ่งก็ได้
ท่อนไหน
เอาเพลงอะไรก็ได้พี่
ไม่มี
เพลงอะไร
โอชอบ
ร้อง
ก็ได้
ร้องเพลงสากลก็ร้องไปเลย
ขอเพลงข้างรัก
ร้องไม่เป็นเลยไม่เคยฟังเลย
ไม่เคยฟังนะคะสกายขอเพลงใหม่มาค่ะมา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 
เพลงใหม่เพลงใหม่ ต้องสุ่มแล้วแหละว่าพี่โอจะร้องเพลงไหนได้
ใช่ต้องสุ่มแล้วแหละใครจะรู้ใจพี่โอว่าพี่โอจะร้องเพลงอะไรได้คอมเมนต์มาเลยค่ะทุกคน อ่ะกดกระดิ่งให้ด้วยติ๊ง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 
หมอลำหรือเปล่า
ต้องให้พวกน้องๆอ่ะร้องพี่ร้องไม่เป็น
เศร้า
ต้องมาลำสักก่อนแล้วล่ะ
เข้าเต้นอะไรกัน
แฟนคลับเหรอคะ
นะ
แฟนคลับพี่โอนะคะ
พี่โอ แดนเซอร์พี่โอพร้อมแล้วนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะตอนนี้คือรอให้นักร้องของเรานะคะ
อีกฝั่งหนึ่ง
ร้องเพลงแล้วทุกคนก็ขอเพลงมาได้นะคะแดนเซอร์เราพร้อมมากเลยตอนนี้คือเต้นแล้วค่ะล่าสุด
ร้องเพลง
อีกตึกหนึ่งคือเต้นแล้ว
พี่โอต้องร้องแล้วแหละเขากดดันมาขนาดนั้น
ใช่พี่โอต้องอองแล้วแหละ
ไม่อยากให้พี่ร้องเลย
ทำไม
หรือ
อยากให้ร้องเลยอยากให้ร้องเลย
วันนี้ พี่โอไม่ร้องนะคะ ถ้าใครอยากฟังพี่โอร้องเพลงต้องไปดูในไลฟ์ของพี่โอนะคะ
เอา
ใช่ค่ะ
เอาไหลสด
ช่วงดึกๆนะคะ
มาเก่ง
เอาก็ไม่ได้แกงพี่ป้าไม่ได้เอาเครื่องแกงมา
อืม
นั่นเขาเต้นอีกแล้วนั่นเห็นไหมเขาเต้น TikTok ปะ
พี่โอเขาเรียกร้องมา
นั่นเห็นไหมเขาเรียกร้องพี่โอ
ค่ะ
คือแบบ
ก็ต้องดูแล้ว
เขาเต้นฝั่งนู้นนะคะทุกคน
มันบังอ่ะ
คือเขาเต้นรอแล้วนะคะ
เต้นรอพี่โอแล้วนะคะ
เต้นรอพี่โอแล้วนะคะเราก็จะขยับกล้องให้ดูนิดนึงนะคะเพื่อได้อรรถรส ในการเต้นนะคะ
พวกเขาต้องหมอลำใส่แล้วล่ะค่ะสักก่อนหนึ่ง
ดูสิเอาทำไมไม่เต้นต่อ เขาหาเพลงอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะหาเพลงอยู่
FC นะคะ
FC พี่โอ
ตามหาคนในไลฟ์สดนี้นะคะรู้สึกว่าเต้นน่ารักมากเลย นั่น เขาเต้นรอพี่โอจริง
โอ้
โคตรเท่
สวัสดีค่ะน้องนอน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  เขากำลังหาท่ากันอยู่ค่ะทุกคนตอนนี้
เขากำลังแกะท่าอยู่นะคะแกะท่ารอว่าจะมาเพลงแนวไหน
เขากำลังแกะท่า จะมาเพลงอะไร ชีวิตฉันสวัสดี12คนนะคะคนเข้ามาดูเม้นหน่อยได้ไหมอยากรู้ว่าใครเข้ามาดูบ้าง มันไม่ขึ้นนะทุกคน
กัน กัญญวราเจริญ
สวัสดีค่ะนอน <laughs> สวัสดีน้องนอนนะคะ น้องน้องนอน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 มีอะไรถามแขกรับเชิญเราไหมนอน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 หรืออะไรยังไงสารภาพบาปหรือสารภาพ
เอออยากจะใครอยากสารภาพรักพี่โอในนี้ไหม
อะไรในครั้ง ใช่สารภาพมาเลยนะคะ พี่เขาจะได้จับจูดถูก
ขอเพลงหน่อยค่ะ
ขอเพลงหน่อยค่ะ พี่โอเขาเรียกร้องมามากขนาดนี้แล้วก็ควรสักบทเพลงแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
ไม่สักบทเพลงก็สักท่อน
ใช่สักท่อนก็ได้ค่ะ
สักท่อน
ร้องไม่เป็นเลย
เอาเมโลดี้ก็ได้
เสียงแหะเสียงเพี้ยนเสียงเพี้ยน
ไม่จริงหรอก
เอาจริง
ไม่จริงไม่จริง
เนาะสักเพลงเนาะนิ้งหาเพลงให้พี่โอสิ
ร้องไม่เป็น
ไม่เราเอาแขกรับเชิญมาเพื่อแกล้งโดยเฉพาะนะคะ
เราสุ่มเอาเพลงแรกเลยนะคะเราไม่รู้ว่าพี่โอจะร้องเพลงอะไร
นี่เอาเพลงนี้ไหมเออ แล้วก็รีไปโซนนะ แล้วก็ข้ามโฆษณาไปนิดนึงนะคะ ทุกคนรอฟังอีกหน่อยนึงนะคะ
หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งนะหน่อยหนึ่ง
พอดีว่าเป็นลูกเขิงนะคะ
ลูกครึ่ง
เออลูกครึ่งนะคะ
สักท่อน
สักท่อน
เอาสิ
อะไร ไม่เอาดูเขาเต้นดีกว่า
ดูสาว
ดูสาวเต้นนะคะ
เต้นอยู่นะคะ
เอาเขาน่ารักมากเลยทุกคน และดูเข้ากับบทเพลงที่เราเปิดตอนนี้
เจ้าแม่ติ๊กตอกแห่งอาชีวะอุบล
ใช่ อุ้ยทำไมน่ารักจัง ไม่รู้ว่าเป็นสาวการโรงแรมหรือสาวท่องเที่ยวนะคะ แต่เขาน่ารักมากเลยนะคะ เขาเต้นตะปูตะปี
เขากำลังหาเพลงอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
ใช่ เอาแชร์7แชร์แล้ว แชร์7แชร์แล้วนะคะ ทุกคน พี่โอยังไม่ร้องเพลงสักเพลงเลย
ไม่
ใครมาดูบ้าง ทำไมมันไม่ขึ้นว่าใครมาดูบ้าง ต้องเอามาลำละแหละ รู้สึกว่าสิได้เขากับลูก
เกินโหลดบัวขาวเอ้ย
เออขึ้นเลย
บอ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 
มาสิเปิดให้
อืม
มองพนัง
ว้า
ถ้ามองพนังนี่ต้องบัวขาวเท่านั้น ใส่ละ
เอา เพลงคือดับ
เพลงดับเพลงดับ เรามีแดนเซอร์เต้นให้ด้วยนะคะน่าเห็นไหม ชอบมากเลยอ่ะทุกคน ขออนุญาตเจ้าของ
สเต็ปดีมากนะคะ
ขออนุญาตเขาด้วยนะคะ ถ้าเขามาเจอไลฟ์สดนี้เนาะ ก็บอกว่าไม่ได้แกล้ง ก็แค่แบบถ่ายแอบถ่ายนะคะ ว่าน่ารักดีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วล่าสุดเขากำลังแกะท่าหรือเปล่า
บัวขาวรอท่อนไหนคะ
บัวขาวลงได้แต่ท่อนกลางนะคะ ทุกคน
ได้แต่หู
บ่ได้ เราก็เปิดเพลงแฟนเรานะคะ
ที่เล็กนะคะ เพลงในตอนทำการบ้านนะคะ
ไม่ห่าง
ไม่ห่างค่ะทุกคนเพลงในการทำการบ้าน
ไม่ห่างกับกุหลาบแดงนะคะทำการบ้าน
สวัสดีค่ะ10 คนใครมาดูบ้างครับ
ดูรอบสุดท้าย
มา น่ารักจัง
กูว่าเขาเต้นเพลงเกาหลีแต่ว่าเราเปิดเพลงหมอลำ
เลยดูเขานี่ ทุกคนเขาก็เต้นแบบน่ารักมากเลยงงงง มาพบกับหน้าสวยๆของพวกเราอีกแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้ซึ่งทุกคนดูแดนเซอร์เราไปแล้วนะคะ
step ของแดนเซอร์ไปแล้ว
สเต็ปของแดนเซอร์เราก็ประมาณนั้นนะคะแล้วก็จะก่อตั้งวงนะคะซาบะก็ไป
ซาวบะก็ไปนะคะว่าแต่
ช่วงนี้เนาะ
ซาบาไม่ให้ไม่เป็นไรนะคะขอแค่มีดีโดกับปีโป้
อาหารฟรีนะคะไปหมด
ใช่ค่ะ
กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ
ค่ะทุกคนพวกเราก็พอเวลาอันสมควรหรือเปล่า
ถึงเวลาสมควรแล้วเพราะว่าพี่โอต้องรีบไปเรียนนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าดึงตัวพี่มาก็นานแล้ว
เราบอกว่าขอเวลาแค่20 นาทีนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็
ตอนนี้เลยไปแล้ว2 นาทีก็ขอ
จบไปแล้วนะคะกับ EP 4 กับแขกรับเชิญพี่โอสุดหล่อของเรานะคะ
จบแล้วค่ะ ถ้าใครอยากมีอะไรก็หลังไมค์เนาะหลังไมค์เนาะคุยกัน
หลังไมค์นะคะ
เดินออกไปก็ขอลายเซ็นได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะก็ขอเจอกับพวกเราใน EP หน้านะคะถ้ามีนะคะทุกคนก็จะเป็น EP พิเศษนะคะก็ขอจบไลฟ์เท่านี้นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย